สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับดาวโจนส์รวยรวยหวยแม่นแม่น วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็มา อ่า เป็นเพื่อเป็นแนวทางดาวโจนส์นะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงนะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็หยุดไป อ่า สองวันเนาะ พฤหัสศุกร์ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวนะคะ ช่วงนี้คริสต์มาสแล้วก็ยาวถึงปีใหม่ ช่วงนี้ก็จะยุ่ง วันนี้ก็เกือบจะ วันนี้ก็ลงช้าหน่อยสายนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ ดาวโจนส์วันนี้ นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า เนาะ ดาวโจนส์ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสาม วันนี้เปิดบวกนะคะ เปิด สองเจ็ด เอ่อ สองศูนย์เจ็ด บวก หนึ่งศูนย์ นะ วันนี้เปิดบวกนะคะ อืม อ่า เมื่อวานนี้ เมื่อวานปิด เมื่อวานปิด สามเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ วันนี้ก็ เปิด หลักใกล้เคียงนะคะ หลักใกล้เคียงตัวปิดเมื่อวาน ที่แอดทำได้นะคะ วันนี้ก็จะมี อ่า เลือกสรรมาให้แบบ น้อยๆนะคะ ก็จะมี เก้าหก นะคะ แปดเจ็ด อ่า เก้าแปด ศูนย์หก นะคะ แล้วก็ ศูนย์แปด นะคะ ศูนย์แปด แล้วมี หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เบิ้ลนะคะ มีติดเบิ้ลด้วย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดเจ็ด นะคะ วันนี้เอาแบบว่าสั้นๆเลยเน็ตๆนะ จะได้ไม่ต้อง หลายตัวนะคะ อ่า นี่ วันนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ส่วนสามตัวนะคะ ก็จะเป็น เก้าเก้าแปด นะคะ สามศูนย์แปด แล้วก็ เก้าเจ็ดเจ็ด นี่ค่ะ ต้องกลับด้วยนะคะ เก้าหกหกเก้า แปดเจ็ดเจ็ดแปด เก้าแปดแปดเก้า ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดเจ็ด นะคะ ส่วนสามตัวนี้ก็ เก้าเก้าแปด สามศูนย์แปด แล้วก็ เก้าเจ็ดเจ็ด นะคะ ถ้าจะเอาไปใส่หลักร้อยเอง เผื่อจะไม่ชอบที่แอดให้ หลักร้อยวันนี้ก็น่าจะมี หลักร้อยนะคะ เก้า สาม สอง เนี่ยค่ะ เก้า สาม สองนะคะหลักร้อยก็จะประมาณนี้เผื่อจะไปใส่เองนะคะเผื่อไม่ชอบว่าที่แอดใส่ให้ก็ลองไปใส่เองนะคะอาจจะเป็นสามแปดเจ็ดนี่ค่ะ เก้าศูนย์หก สองเจ็ดเจ็ดนะคะสองเก้าแปดเนี่ย เห็นชัดไหมคะ แคปไว้นะคะ โอเค วันนี้ก็รีบทำคลิปแบบ สั้นๆหน่อยนะคะเพราะเดี๋ยว วันนี้รู้สึกจะลงช้าแล้วเหมือนกันนะคะเพิ่งเสร็จธุระ โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะคะวันนี้เป็นวัน อังคารเนาะ ลุ้นกันตอนตีสี่เวลาไทยนะคะอ๋อแล้วพรุ่งนี้อีกนะคะตื่นมาก็รับทรัพย์ทั้งดาวโจนส์รับทรัพย์ทั้ง หวยไทยนะคะพรุ่งนี้หวยรัฐบาลไทยเนาะ รอบนี้แอดไม่ได้ลงให้เลยคือไม่ว่างเลยค่ะติดธุระตลอดออกไปข้างนอกไม่อยู่บ้านเลยก็เลยไม่ได้ลงคลิป หวยไทยแนวทางหวยไทยให้เลยนะคะ ถ้ายังไงก็ไว้งวดหน้าเนาะแต่ว่าพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆเนาะตื่นมารับทรัพย์รับเงินกันรวยๆกันทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ นะมีอะไรก็ติชมกันได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ